สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะก็ เช่นเคยนะครับ พี่น้องเนาะ ทำงานของเรา นะครับเนาะก็ขึ้นมา ทำการหยอดน้ำกรดนะครับ อยู่ที่ไร่ภูหลวงนะฮะนี่คือไร่ของผม นะครับทุกท่านเนาะ ก็เพิ่งหยอดเสร็จนะครับ ทุกท่าน ยางก็ ต้นออกต้นไม่ออกครับพี่น้องเอ๋ย นี่ ยางเพิ่งกรีดได้3 มีดนะครับ พี่น้อง นี่ต้นออกก็ ใกล้จะเต็มถ้วยแล้วนะครับ ทุกท่านเนาะ นี่ โอ้แข็งไวนะ FC นี่เพิ่งหยอดนะครับหยอดเสร็จนี่ แข็งแล้วก็ยังไหลอยู่นะฮะ ยังไหลอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ฝีมือการกรีดก็ โดนแก่นบ้างไม่โดนบ้างนะทุกท่านเนาะ นี่ นะฮะ ธรรมดาครับมือใหม่นะฮะมือใหม่ ก็แบบนี้นะครับทุกท่านเนาะ นี่ครับโดนแก่นมันก็จะเห็นชัดเลย นะครับ แบบนี้นะฮะ พวกนี้นี่สร้างเปลือกใหม่แล้วนะฮะไม่โดนแก่นเนาะ นี่ครับตรงนี้ก็ไม่โดนนะครับ พี่น้องแผล บริเวณตรงนี้เนาะนี่มันสร้างเปลือกใหม่แล้วนะฮะ นี่สร้างเปลือกใหม่แล้ว นะครับ โอ้ย ยางของผมนะก็จะแบ่งเป็น3หน้านะครับ พี่น้อง นี่ นะหมดหน้านี้นะฮะก็จะมากรีดหน้านี้แล้วก็จะมา นี่กรีดหน้านี้นะฮะ โอ้หน้าละ ก็กว้างอยู่นะฮะต้นมันใหญ่นะ FC ต้นมันใหญ่นะฮะ วัดรอบนี่ น่าจะได้อยู่ นะฮะ FC 60นะฮะ วัดรอบเนาะ60นะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้อง ยางนะ FC 160ต้นนะมันตายเนาะดูครับ <laughs> มันเป็นก้อนหินรองพื้นเนาะนะฮะต้นใหญ่ เท่าแข้งเท่าขาก็ตายนะครับ พี่น้อง โอ้ยวันนี้ลมด้วยนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวหลังจากตรงนี้นะฮะเสร็จงานของเรา นะครับผมก็จะลงไป ด้านล่างนะครับ ไปรอรถปูน นะฮะซึ่งวันนี้เนาะ รถปูนก็จะมาส่งนะฮะรถซีแพคนะฮะรถซีแพคจะมาส่ง ปูนให้กับพวกเรานะฮะเมื่อวานนี้ก็ซ่อมแซม ถนนหนทาง ทั้งวันนะครับ พี่น้อง เป็นหวัด <laughs> เป็นหวัดนะครับ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะทุกท่านเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะไปหาอยู่หากินกับลุงนี้นะครับ พี่น้อง ลุงวิทย์ด้วยเนาะ ก็วันนี้ติดภารกิจนะครับ ทุกท่านเนาะ ติดภารกิจนะ เทวันนี้ก็คาดว่าน่าจะเสร็จนะครับ พี่น้อง คาดว่าน่าจะเสร็จนะครับ เห็น FC คอมเมนต์อยู่นะ FC เนาะ เห็นพี่น้อง FC คอมเมนต์มาเมื่อเช้านะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนะฮะ FC บอกว่าลุงพลเอ่ยถึงนะฮะ แต่ผมยังไม่มีเวลาเข้าไปดูนะฮะ FC ว่าลุงพลเอ่ยถึงเรื่องอะไรนะครับ พี่น้องเนาะ ทำงานนะฮะ เร่งทำงานของเรานะครับ ทุกท่านเนาะ โอ้ย อากาศเย็นนะฮะ เมื่อเช้านี้ก็ไอ้ลายนะครับ ไอ้ลายหายนะครับ ก็กลับมาแล้วนะฮะ กลับมาแล้วนะ เห็นแม่มาต่อยโทรมาว่ากลับมาแล้วนะครับ สงสัยตอนเช้าๆ นี่ พวกเราต้องปล่อยให้มันออกไปทำธุระของมันนะฮะ FC เนาะ ไปเยี่ยวไปขี้ไปอะไรต่างๆ นะฮะ เดี๋ยวมันก็กลับมา เพราะว่าลูกของมันอยู่ตรงนั้นอยู่ มันก็ต้องห่วงลูกแล้วเนาะ ไม่มีใครหรอกไม่ห่วงลูกนะฮะ นะ FC อ่ะ เดี๋ยวลงไปด้านล่างกันนะฮะ FC เนาะ ตอนนี้สงสัยจะ 9 โมงหรือเปล่านะ FC เพราะว่าพวกเรานัดนะ นัดรถมา 10 โมงนะครับ ไม่รู้ว่ามาหรือยังเนาะ เดี๋ยวจะลงไปดูด้านล่างนะครับ อ่ะ เราก็ลงมานะ ถึงหน้างานของพวกเรานะ นี่นะครับพี่น้องนะ ที่พวกเราเนาะมาทำเมื่อวานนะครับนะ ก็ใช้รถไถด้วยนะฮะเนาะ ปรับนะ ตรงนี้นะ จะเทปูนนะฮะ ด้านโน้นเทขึ้นมาแล้วนะครับ พี่น้อง นู่น ก็เทขึ้นมาแล้วเนาะ ก็เหลือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ขึ้นมานะฮะ นี่ พวกเรานะ นำไม้ไผ่มาแทนไวเมดนะครับ ทุกท่านเนาะ เพราะว่างบมันจำกัดด้วยนั่นแหละนะฮะ ทุกท่านเนาะ นะฮะ คนละ 1,000 นะครับ พี่น้องเนาะ ไร่ละ 1,000 นะครับเนาะ ก็เส้นทางนี้นะฮะ มีอยู่ 16 เจ้านะฮะ FC 16 เจ้าก็ 16,000 นะครับ ก็จะสั่งปูนนะฮะ 8 คิวนะฮะ คิวละ 2,000 นะครับ 8 2 16 พอดีเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเทถึงตรงนู้นหรือเปล่าเนาะ เอาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ทุกท่านเนาะ ซึ่งหน้าฝนนะครับพี่น้อง มันลำบากนะฮะ ตรงบริเวณตรงนี้นะ มันเป็นดิน ดินยังไงล่ะ ดินเหนียวมันลื่นนะฮะ รถล้มบ่อยนะฮะ ตรงนี้เนาะน้ำกัดเซาะเนาะทุกท่านเนาะ น้ำกัดเซาะแล้วมันลึกนะฮะเรานำดินนำอะไรมาถมเนาะ นี่ ตรงนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะทำถนนหนทางนี่ ทำทุกปีนะฮะ พังทุกปี นี่ครับบริเวณที่มันยังไม่ถึงกัน นะฮะ มันก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ ทั้งขุดนะฮะทุกท่านเนาะขุดเมื่อวาน <laughs> ขุดปรับแต่ง นะ ความกว้างก็2 เมตร 2 เมตร 50นะครับพี่น้อง ความหนาก็ ไม่หนาหรอกครับ FC นะพอ ให้รถไปได้อย่างสบายนะฮะ ถ้าเอาความหนามาตรฐาน15 เซนนี่โอ้ย มันไม่ไปถึงไหนหรอกครับพี่น้องเอ๋ยนะ ก็รอนะฮะ รอรถ ซีแพคนะฮะ เขานัด 10 โมง นะครับ ผมก็ มาก่อนเพื่อนนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูสวนยาง ก่อนเนาะทุกท่านเนาะสวนยางแล้วก็ค่อยมารอ จะไปอยู่สวนยางนั่นแหละนะฮะดูสวนยางเลาะดูสวนยาง รถซีแพคมาคงสงสัยจะได้ยินอยู่เนาะ นี่นะฮะ สานไม้ไผ่เลย <laughs> แทนใบเมดนะครับยุคประหยัด นะครับผม จน 16 นาฬิกานะครับพี่น้องก็จะเสร็จเนาะ ตรงนี้มัน เป็นก้อนหินด้วยนะ พวกเราก็ไปขนทรายมาจากนู่นเนาะทุกท่านเนาะ ขนทรายมาถม เพื่อที่จะให้รถซีแพคมันขึ้นมาได้ นะครับ เมื่อวานนี้ก็ใช้รถไถผม นะฮะมา ถูมาปรับ นะครับ เจอกันใหม่ครับทุกท่านเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ